โพรไบโอติกกับผิวหนังสวยเกี่ยวกันยังไง JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย โพรไบโอติกที่เราเห็นเห็นอยู่อะค่ะ เราไม่ได้อยู่แค่เฉพาะในทางเดินอาหารเท่านั้น แต่ว่าโพรไบโอติกหรือตัวจุลินทรีย์ดีอะค่ะ มันมีอยู่ตามผิวหนังของเราด้วย ซึ่งถามว่ามันทำหน้าที่อะไร เขาเรียกกันว่าเป็นเหมือนกับแบคทีเรียเจ้าถิ่น หรือว่าจุลินทรีย์เจ้าถิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามันมีตัวเชื้อโรคหรือว่าแบคทีเรียที่มันก่อโรคเข้ามาค่ะ แบคทีเรียที่อยู่ประจำถิ่นที่อยู่ตามผิวหนังของเราอะค่ะ จะเป็นตัวที่คอยต่อสู้กับพวกเชื้อโรคที่ก่อโรคพวกนั้น ยกตัวอย่างเช่น เชื้อโรคที่ทำให้เราเป็นสิว หรือพวกเชื้อต่างๆ ที่อาจจะทำให้เราเป็นภูมิแพ้เป็นผื่นเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ พวกนั้นทั้งหมดอะค่ะ มันเกิดจากการที่เราอะค่ะ บางครั้งอาจจะไม่มีตัวโพรไบโอติกอยู่ที่ผิวหนังมากพอในการที่จะต่อสู้กับมันนะคะ เพราะฉะนั้นแค่เรามีโพรไบโอติกที่มากพอบริเวณผิวหนังอะค่ะ บางครั้งก็อาจจะทำให้ผิวเราเนี่ยสวยแล้วก็ใสได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวโพรไบโอติกเพิ่มเติมเนี่ย สามารถติดตาม JaJah PharmaTalk ในทุกๆแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือว่าใน Open Chat หรือทุกๆช่องทางได้เลยนะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยมีสุขภาพดีทั้งประเทศค่ะ